สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับกัปตันเมธกำแพงเพชรนะครับวันนี้เราก็อยู่ที่ช่อง MM Cactus Channel นะครับวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับมาถอนตอสามเหลี่ยมที่เราปักไว้นะครับในบ่อนะครับนี่ แบบนี้ นี่ครับ เดี๋ยวดูไกลๆนะครับ นี่ ตอนแรกก็ปักไว้เยอะนะครับแต่ถอนไปบ้างแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้ทำคลิปไว้เลยนะครับวันนี้เลยมีเวลาว่างๆนะครับ ก็จะมาถ่ายคลิปให้ชมด้วยครับ เราก็จะค่อยๆถอนทีละต้นนะครับเราก็เลือกถอนเลย นี่อย่างนี้ ก็ดึงออกมานะครับ นี่เขาจะออกรากหน่อยๆ จริงๆออกเยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าผมดึงขาดไปแล้วนะครับ สงสัยรากจะขาดนะครับ ดึงไม่ขึ้นเลย นี่ ครับ อันนี้ปักไว้ประมาณ เดือนกว่าๆนะครับเขาก็ออกรากเลยนะครับ อันนี้นี่ครับ อันไหนรากน้อยเพราะว่ารากขาดนะครับจริงๆรากเขาออกเยอะแล้ว ปักทิ้งไว้ให้ออกรากก่อนนะครับผมปักทิ้งไว้ให้ออกรากก่อนแล้วค่อยเอาไปกราฟครับ นี่ครับ แล้วก็เอามาใส่ไว้ในตะกร้าแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมถอนไปเรื่อยๆนะครับ กล้องอาจจะสั่นบ้างนะครับถือกล้องถือเองนะครับ ไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องนะครับวันนี้ นี่ คลิปวิดีโออาจจะไม่ค่อยได้คุณภาพเท่าไหร่ครับแต่ เนื้อหาแน่นๆนะฮะเน้นเนื้อหา อันไหนแบบ จับแล้วอ่อนๆนะครับอ่อนๆแบบนี้ยังไม่ค่อยอวบนะครับ ก็ยังไม่ดึงนะครับ หาอันอวบๆแข็งๆนะครับ นี่ เขาก็จะมีรากออก จริงๆก็ยังไม่ค่อยอวบสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ผมต้องใช้กราฟแล้วนะครับ ไม่งั้น จะช้าเกิน เดี๋ยวจะผลิตไม่ทันนะฮะ อ่อนๆนี่อันนี้อวบๆนะครับ กำลังแตกเลยแล้วดึงฮะ นี่ เดี๋ยวผมถอนไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวขอตัดคลิปไปก่อน เดี๋ยวถอนเสร็จเดี๋ยวให้ดูใหม่นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ถอนนะครับ ถอนตอสามเหลี่ยมนะครับ ได้2ถาดนี่ เอาแค่นี้พอครับ2ถาดพอ เดี๋ยวกราฟไปหมดนะฮะ อันนี้ก็เหลือไปก่อนนะครับ ให้เขาโตนะครับ เหลือแค่ไม่กี่ตอน่าจะได้แค่ ประมาณถาดครึ่งนะฮะ เหลือประมาณถาดครึ่ง อันนี้ก็ได้ประมาณ2ถาด ที่เราจะเอาไปกราฟสดกันนะครับ จริงไม่สดนะครับ จริงๆเขามีรากแล้ว เรียกว่า กราฟตอมีรากนะ แต่ถอนมากราฟนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราเอาไปล้างก่อนนะครับ ล้างก่อน เพราะว่า เผื่อเราเอา ไปกราฟที่ในห้องอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่ดินจะได้ไม่เปื้อนนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆพี่ๆไม่ล้างก็ได้นะครับ แบบ ไปนั่งกราฟในร่มไม้ในโต๊ะทำงานที่แบบ ทำงานแคคตัสอะไรเงี้ยครับ โต๊ะทำงานแคคตัส ก็ไปกราฟได้เลยนะครับ เอาทิชชู่เช็ดๆหน่อยๆคราบขี้ดินนะครับ จะได้ออก เดี๋ยวนี้ผมเอาไปล้างก่อนนะครับ เดี๋ยวยกไปล้างกันนะครับ นี่นะครับ เราก็จะมาล้างกันนะครับ เราก็เตรียมตอสามเหลี่ยมมาไว้ตรงหน้าก๊อกน้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นก๊อกประปานะครับ เราก็เปิดน้ำ แล้วแต่จะเปิดแรงไม่แรงไงครับ ผมก็เปิดกลางๆนี่ครับ นี่เราก็หยิบมาครับ แล้วก็ล้างนะครับ ให้ดินออกนะครับ ถูๆ อันนี้รากขาดหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็กราฟไปก่อน นะครับ เขาก็จะมีรากครับ เราก็ล้าง รากให้สะอาดนะครับ เพราะว่า เผื่อเราเอาไปทำในห้องนอนอะไรเงี้ย แต่ก็คงไม่มีใครเอาไปทำนะครับ ผมก็พูดเล่นนะ เอาไปทำในห้องเฉยๆอะไรเงี้ยครับ แบบหลบแดดครับ ทำห้องแอร์ห้องอะไรนะครับ นี่ล้างให้เอี่ยมๆนะครับ แล้วเราก็วางไว้ครับเรียง อันนี้ผมก็มี2ถาดนะครับเนี่ยฮะ2ถาดเตรียมมาล้างนะครับ แล้วก็มีอันนี้ เดี๋ยวผมก็จะล้างไปเรื่อยๆครับ ล้างอย่างนี้นะครับ ถูๆหน่อยๆนะครับ ระวังหนามนะครับ ถ้าขูดหนามออก เอาหนามออกไปหมดนะครับ หนามแทงมือครับ อย่างนี้ก็มีหนามอยู่นิดหน่อยครับ แต่เราก็ระมัดระวังนะครับ ถ้าใครโดนแทงบ่อยๆก็จะชินนะครับ แล้วก็เอาเข็มบ่งเอานะครับ ถู โอเค เดี๋ยวผมล้างไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมขอตัดคลิปก่อน เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูตอนกราฟอีกทีครับ ตัดเลย หลังจากที่เราล้างตอสามเหลี่ยมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ ตอสามเหลี่ยมที่เราล้างนะครับ รากก็แห้งแล้วนะครับ ดูผิวสดใสนะครับ ไม่มีขี้ดินนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องนอนของผมเองนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 3-4 ทุ่มนะครับ ผมก็จะเอามากราฟนะครับ เล่นๆ ไม่ใช่กราฟเล่นกราฟจริงๆ แต่ว่าเป็นบรรยากาศตอนกลางคืนก่อนนอนนะครับ ผมก็เตรียมหน่อมานะครับ เตรียมหน่อมา ก็จะมีหลากหลาย มีพวกลิ้นจี่ พวก อะไรนะ ผมลืมชื่อ นะครับ เป็นตระกูลไดโนเสาร์ มี2หน่อนะครับ แล้วก็อันนี้ เอ๊ะ ผมนึกออกแล้ว แซนคิง แซนคิง นะครับ แล้วอันนี้เป็นยิ้มด่าง ไม่มีชื่อนะครับ นี่ อันมีชื่อ นี่มีหลากหลายคน ผมก็ไปเด็ดมานะครับ จากต้นแม่ นะครับ ต้นแม่ที่สวนเองนะครับ ที่สวน ถ้า ยังไงเดี๋ยวผม ลงคลิปต้นแม่ไว้ให้ท้ายสุดนะครับ ตอนจบคลิป นี่ผมก็ไปเด็ดมาอย่างละโคน เอ๊ะ โคนละ 2-3 ต้น 2-3 หน่ออะไรประมาณนี้ อย่างโรเซ่ ผมก็ได้มา1หน่อครับ ก็ เดือนนึงจ่ายหน่อประมาณ 2-3 หน่อ แล้วก็ค่อยๆเด็ดทีละหน่อยครับ นี่มีหลากหลาย นี่อย่างอันนี้ บุษราคำนะ นี่ก็จินะฮะ อันนี้ดวงมณี นะครับ เดี๋ยวหาอะไรอีกดี อันนี้ ตัวม่วงครับ ยิ้มม่วง มีหลากหลายโคนครับ นี่กระแตก็มีครับ กระแต แต่แวดเดี๋ยวเรามาเริ่มกราฟนะครับ กราฟแบบ ไง แบบกราฟในห้องนอนอะไรอย่างงี้นะครับ ในห้อง ล้างเอี่ยมแล้ว ดินเศษดินเศษอะไรก็ไม่มีนะครับ เอาไปทำตรงไหนก็ได้นะครับ เปิดพัดลม เปิดแอร์อะไรนั่งในร่มนะครับ เย็นๆ หรือกราฟก่อนนอนก็ได้นะครับ หลังเลิกงานอะไรอย่างนี้ บางท่าน บาง คนนะครับ อาจจะ มีงานประจำนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลา แล้วก็ ทำหลังเลิกงานนะครับ ก็ล้างไว้ตอนเช้าก่อนไปทำงานก็ได้ครับ เลิกงานมาก็มาทำนะครับ มาทำ แล้วก็มีใบมีดนะครับ ใบมีด แล้วก็เทปนะครับ ต้องเตรียมเทปไว้ แล้วปาดเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ปาด เราลองเช็คดูนะครับว่า ตรงไหมอะไรอย่างงี้ครับ ถ้าไม่ตรงนะครับ เราก็ตกแต่งนะฮะ แล้วก็ แต่งนะ อย่าให้มีเศษอะไรมาอยู่ตรงบริเวณรอย ท่อน้ำเลี้ยงนะครับเดี๋ยวจะไม่ติด แล้วเราก็ นี่ครับ ตรงนี้ตรงเหลี่ยมออกครับ เหมือนกราฟตอปกตินะครับ กราฟตอถุงดำปกตินะครับ แต่นี้เรา แบบไม่มีถุงนะครับสะดวกง่ายๆครับ นี่เราก็ตกแต่งนะครับให้สวยนะครับ นี่แบบนี้ก็โอเคละ นะครับ ต่อมาผมจะเลือกหน่อนะครับ เอาหน่อนี้พิงไดมอนด์นะครับ สวยนะครับด่างครบนะครับเนี่ย ด่างครบ ผมก็ โอเคเดี๋ยว ฝากแฟนผมถือต่อไว้ถ้าปกติผมจะใช้เข่าหนีบนะครับเข่าหนีบ ถ้าทำคนเดียว แต่บางทีก็ไม่ถนัดนะครับบางทีก็อาจจะหา อุปกรณ์นะครับมาตั้งเป็นแก้วกลมๆก็ได้นะครับ นี้เดี๋ยวผมมาปาดหน่อให้ดูนะครับ อันนี้หน่อนะครับ เราปาดไปหน่อยนึงนะครับตรงตูด หน่อยเดียวนะครับ ประมาณนี้นะฮะ นี่เราก็จะได้มาอย่างนี้นะครับ ให้ดู ละเอียดละเอียดหน่อยนะครับ ประมาณนี้ครับ เนี่ย โอเคอันนี้เศษนะครับแล้วก็เก็บ ให้เรียบร้อยนะครับใส่ตะกร้านะครับนี่เราก็จะมีตะกร้านะครับ ใส่พวกเศษนะครับ อันนี้ก็แปะข้างบนหัวนะครับ นี่ แบบนี้ นะครับวางให้ตรงกลางนะครับ เหมือนกราฟตอปกติเลยครับ แล้วก็หยิบสเตปนะฮะ แล้วก็ ติดกาวนะครับติดกาวตรงความเหนียวนะครับ แล้วก็ แปะนะครับ แปะทับไปอย่างนี้นะครับ โอเคตอนนี้เรา เสร็จตอนที่หนึ่งนะครับ ได้แบบนี้นะครับ อันนี้ต่อก็ความยาวน่าจะ เหมือนน่าจะใส่กล่อง E ครับถ้ายาวขนาดนี้ต้องใส่กล่อง E ครับ เพราะว่าถ้ากล่อง C กล่อง D น่าจะไม่พอนะครับ หรือถ้ายาวมากกว่านี้ก็ไม่แนะนำนะครับควรตัดออกให้เหลือประมาณนี้นะครับ ยาวสุดๆประมาณนี้เพราะว่าถ้ายาวเยอะไปก็ใส่กล่องลำบากนะครับ โอเคเราเสร็จแล้วตอนที่หนึ่ง เดี๋ยวแยกไว้ตรงไหนดี วันนี้ผมไม่ได้เตรียม โอเค เดี๋ยวผมวัดให้ดูสักหน่อย ได้อุปกรณ์วัดมาแล้วนี่อันนี้ ประมาณ ต่อความยาวประมาณ อันนี้12นิ้วนะครับ แล้วก็อีกนิ้วหนึ่งเป็น13นะครับ13นิ้วนะครับ13นิ้วกำลังดีนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะใช้ต่อประมาณ 8-9 นิ้วนะครับ แต่อันนี้ก็ถือว่ายาวครับยาวส่วนใหญ่ต่อผมไม่ได้ยาวขนาดนี้นะครับ ถ้ายาวขนาดนี้ผมก็อาจจะตัดเป็นครึ่ง <laughs> ให้เหลือประมาณ 8-9 นิ้วนะครับ เพราะว่า ใส่กล่องใหญ่ลำบากนะแพ็คลำบากเวลาส่งลูกค้านะครับ ส่วนใหญ่ผมทำไว้ แบ่งสะสมนะครับ แบ่งให้ลูกค้าสะสม มาต่อไปนะครับ ก็ตัดนะครับเหมือนเดิม อันนี้ก็ ยังไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ผมเล็งก่อนนะครับโอเค เราก็ แต่งให้มัน ได้นะครับได้ที่ นี่โอเคละ ผมก็เลือกหน่อนะครับ เอาเป็นหนึ่งแล้วกัน อันนี้ออโรรานะครับอันนี้ด่างครบๆครับ นี่ ออโรรา ผมก็ ปาดเหมือนเดิมนะครับ ปาดออกหน่อยเดียวนะครับ อันนี้ผมดูก่อน ดูที่แผลนะครับ เหมือนแบบอันนี้เหมือนแบบปาดน้อยไปนะครับ เราปาดออกอีกหน่อยนึงนะฮะ เราก็ต้องดูที่แผลด้วยนะครับว่า ปาดเยอะปาดน้อยยังไงนะครับเพราะปาดน้อยไป ท่อน้ำเลี้ยงเขาจะไม่โดนกันนะครับอย่างนี้ก็โอเคละ เราก็วางบนท่อน้ำเลี้ยงนะครับนี่ครับค่อยๆวางช้าๆนะ ก็แปะไปนะครับ ถ้าท่านใดเป็นมือใหม่ก็ค่อยๆเล็งก็ได้นะครับเอาให้โดนกันนะครับท่อกลมๆโดนกันหรือ ท่อกลมๆของตอ ของหัวนี้ คุมท่อต่อก็โอเคนะครับถือว่าส่งได้ครับ ถ้าหน่อเล็กๆนะครับท่อน้ำเลี้ยง ของเขาก็จะเล็กนะครับแล้ว ทีนี้ จะกราฟยากอ้าวเทปหลุดนะครับเดี๋ยวเอาใหม่ ครับ โอเคครับ เอาใหม่เอาใหม่ นี่ครับ แล้วก็เมื่อกี้ขยื่นหน่อยนึงครับเราผลักกลับ โอเคครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูขนาดกันนะครับ นี่ก็แปะเทปเสร็จเรียบร้อยครับ เทปเราต้องหาเทปที่แบบเป็นสีขุ่นๆอย่างนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเทปสีใสเลย ผมใช้บ่อยแล้วนะครับ ผลปรากฏว่าไม่ค่อยติดนะครับ มันหลุดง่ายแล้วคราวนี้ พอเทปหลุดใช่ไหมครับ หน่อเขาก็จะขยื่นแผลเขายังไม่สมานกันนะครับ ก็ทำให้ไม้ไม่ติดนะฮะ หรือติดไม่ดีนั่นเอง แต่ถ้าใช้เทปขุ่นๆนะครับ ก็จะดี นี่เริ่มแต่ศูนย์ครับ ความยาวก็ประมาณอันนี้ 11 นิ้วนะครับ 11 นิ้วครึ่งกำลังดีนะครับ กำลังดี แต่ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยใช้ตอนยาวขนาดนี้เท่าไหร่ ส่วนมากประมาณ 8-9 ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวไปกราฟอีกตอนหนึ่งตอนที่3นะครับ กราฟสัก3ตอ <laughs> คืนนี้3ตอก็พอนะ ส่วนที่เหลือ น่าจะเก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวต่อปานกลางบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนนี้ นี่ อุ้ย นี่ 10 นิ้วนะครับ 10 นิ้ว นี่ กำลังโอเคนะครับ อย่างนี้ก็ใส่กล่องดีได้ครับ กล่องดี ถ้า เล็กกว่านี้นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็ใส่กล่อง C ครับ อันนี้ประมาณ 8 นิ้ว 9 นิ้วนะครับ อันนี้ 8 นิ้ว ถ้าประมาณ 9 นิ้วอะไรอย่างนี้ครับ แต่เผลอๆเดี๋ยวถ้าปาดตรงนี้ออก น่าจะได้กล่อง C ได้เหมือนกันนะครับ ใช้กล่อง C ได้เหมือนกันนะครับ ต้องลองดูตอนแพ็คอีกทีนะครับ ปาดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ แต่งแผลนะครับ แล้วก็ปาดตรงนี้ครับ เพื่อ ไม่ให้ความชื้นมาขังอยู่บนหัวไม้ครับ พวกน้ำพวกอะไรเดี๋ยวหัวไม้เน่าครับ แล้วก็แต่งนะให้มันตรงสักหน่อยนึง โอเคนะครับ เดี๋ยวผมเลือกหน่อนะครับ เอาหน่ออะไรดีนะ เอาเป็น บุษราคำละกันนะครับ บุษราคำ เอาหน่อนี้ดีกว่า หน่อนี้เหมือนจะสวย นี่ แล้วก็ปาดครับ ประมาณนี้นะครับ อย่างนี้โอเคนะเพราะว่า เราปาด อ้าวหายไปแล้ว หายไปไหนแล้ว โอเคไม่เป็นไร นะครับอ๋อเจอละ นี่ อย่างนี้โอเคนะเพราะว่าเราปาดแล้วเต็มนะครับรอยแผลก็อันนี้ เต็มนะครับโอเค ส่วนนี้ก็ถึงท่อน้ำเลี้ยงนะครับเรามาเริ่มแปะกันเลย นะครับ เราก็เอาหน่อมาเล็งเหมือนเดิมนะครับเล็ง แล้วก็วางนะครับ ถ้าท่านใดเป็นมือใหม่เหมือนเดิม <laughs> ค่อยๆเล็งก็ได้นะครับ ตอนผมกราฟใหม่ๆนะครับ แบบ เนี่ยตอนแปะเทปอะมือผมจะสั่นนะครับ อันนี้ผมใช้ปากเม้มก็ได้นะครับเม้มตรงนี้ให้ติดกันนะครับตรงนี้ จริงๆก็ ใช้ได้ เดี๋ยวผมถ่ายปากผมก็ได้ <laughs> ถ่ายได้ไหม นะครับเดี๋ยวดูกันนะครับ โอเค แล้วก็เอามาแปะครับ เอามาแปะนะครับ นี่ โอเค ได้แล้วนะครับ ก็3ต่อก่อนนะครับคืนนี้ มีหลากหลายขนาดนะครับ ตั้งแต่ จริงๆผมใช้เล็กกว่านี้อีกนะครับ <laughs> บางครั้ง นี้ก็คือว่าถือว่าใหญ่อันนี้ก็ใหญ่มากๆนี้ใหญ่มากๆมากๆนะครับ โอเค ตามขนาดนี้ ส่วนหน่อนี่เหลือเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเก็บไว้กราฟพรุ่งนี้ครับ เก็บไว้ก่อน นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับก็พาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาดูนะครับ การกราฟนะครับการถอนตอจากแปลงที่ชำไว้ชำรากไว้นะครับ เอามากราฟนะครับก็ล้างรากให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ มากราฟในห้องนอนห้องแอร์ห้องอะไรก็ว่ากันไปนะครับในร่มอะไรอย่างนี้นะครับ บนโต๊ะทำงานอะไรอย่างนี้เพราะว่า แบบไง <laughs> ถ้าไปกราฟแบบ ในถุงอะไรอย่างนี้อย่างที่ผมเคยทำนะครับ ถุงก็อาจจะอยู่บริเวณแดดอะไรอย่างนี้ต้องไปปักร่มปักอะไรก่อนหรือต้องไปยกนะครับอาจจะทำให้หนักอันนี้ก็มี ข้อดีอีกอย่างหนึ่งครับแต่ก็ ต้องลองดูว่าแบบนี้กับแบบที่แบบใส่กระถางใส่ถุงแล้วนะครับ อันไหนดีกว่ากัน แล้วแต่ท่านใดสะดวกนะครับ ท่านใดสะดวก ผมก็ ทำสองแบบไปเลยนะครับสองแบบมันก็มีแบบนี้แล้วก็แบบใส่ถุงใส่กระถางไว้ก่อนนะครับ ให้รากออกอวบๆแล้วก็ยกถุงยกกระถางมากราฟเลยอะไรอย่างนี้ ส่วนอันนี้ก็เอาไว้กราฟแบบเวลาไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ครับ ไป ทำธุระ หรือรออะไรนานๆ หรือต้องกราฟในห้องอะไรอย่างนี้ หลบฝนหลบแดดอะไรอย่างนี้ครับ ก็แบบนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่น่านำมาใช้นะครับนำมาใช้ ก็ลองทำกันได้ ลองทำตามกันได้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะ ขอลาท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปวิดีโอออกมา ใหม่ๆเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ เดี๋ยวเจอกัน EP หน้าครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรดีๆ เดี๋ยวมาแนะนำกันอีกครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ